I was busy thinking.
ด่วนกระทรวงการคลังแจ้งอุทธรณ์เราไม่ทิ้งกันเปิดเฉพาะช่องทางออนไลน์ป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ มาแน่นะครับ การแจ้งอุทธรณ์นะครับ อันนี้ข้อมูลจากมติชนนะครับ มติชนออนไลน์โพสต์เมื่อประมาณวันที่ สิบสี่ นะครับ ตอนเช้าเลยนะครับ เขาบอกว่าจาก Facebook นะครับ สถานีข่าวกระทรวงการคลัง โพสต์แจ้งว่าตามที่ได้มีการเผยแพร่ข่าวในสื่อแขนงต่างๆว่าพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ นะครับ กระทรวงการคลังจะเปิดจุดรับร้องทุกข์นะครับ สำหรับผู้ที่ไม่ผ่านการพิจารณาเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ ณ โรงอาหารกระทรวงการคลังนะครับ เมื่อวานตีข่าวใช่ไหมว่าจะให้ไปที่กระทรวงการคลังไปรับร้องเรียนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะ ขอเรียนให้ทราบว่าการอุทธรณ์ผลการพิจารณาเพื่อรับเงินเยียวยา ห้าพัน จะเริ่มเปิดให้ดำเนินการเฉพาะทางออนไลน์ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเท่านั้นนะครับ ในช่วงสัปดาห์หน้านะ วันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ซึ่งคาดว่าประมาณวันที่ สิบเก้า นะครับ อาทิตย์หน้านู้นนะครับ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ดังนั้นประชาชนที่ต้องการอุทธรณ์จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาที่กระทรวงการคลัง ทั้งนี้ระบบเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันจะมีการเพิ่มปุ่มเพื่ออุทธรณ์ในสัปดาห์หน้า ขอแนะนำให้ทำการอุทธรณ์ด้วยตัวเองนะครับ ผ่านออนไลน์เท่านั้นนะครับ ข้อมูลติดต่อ call center นะครับ ของธนาคารกรุงไทยคือ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สี่ สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ call center นะครับ ของกระทรวงการคลัง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สาม สาม เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เฉพาะวันและเวลาราชการนะครับ ประมาณนี้เนาะ ใครที่คิดว่าจะไปร้องเรียนนะครับ วันนี้นะครับ ไม่ต้องไปแล้วนะครับ ก็คือรอนะครับ รอปุ่ม ปุ่มโผล่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ผมมานั่งดู เดี๋ยวไปดูนะ ตอนนี้มีห้าแล้ว ปุ่มที่หกกำลังจะมาแล้วนะ ตอนนี้สี่ปุ่มแล้วนะ ให้ห้าปุ่มแล้วนะ ปุ่มที่หกอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ ผมว่านะ สีชมพูแน่นอนเลยนะครับ ใครที่โดนสถานะไหนบ้างครับ ผมไปรวบรวมมาแล้ว อ่ะ อันนี้ผมไปรวบรวมของเพื่อนๆมานะ ว่าเจอกันแบบไหนบ้างครับ ไอ้ที่เราไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ อันนี้คือ อันนี้คือเข้าข่ายเป็นผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจนะครับ ลูกจ้างแรงงานนะครับ อันนี้น่าจะรวมพี่หมอนวดด้วยนะ เออ ผมเพิ่งอ่านข่าวเหมือนกันนะครับ แล้วก็แบบที่สอง อันนี้คือไม่พบข้อมูลนะครับ ไม่พบข้อมูลในระบบของรัฐของรัฐนะครับ แล้วก็อันนี้ เอ่ออาชีพของคุณยังสามารถดำเนิน การต่อไปได้นะครับยังสามารถสร้างรายได้อยู่นะครับ อันนี้นะครับเป็นเกษตรกรนะครับ โดนกันเยอะเหมือนกัน ส่วนอันนี้นะครับ นักศึกษานะครับเพื่อนๆเจอแบบไหนกันบ้างครับมีนอกเหนือจากนี้ไหมนะครับแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะมาคอมเมนต์คุยกันปรับทุกข์กันนะครับโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ